นี่ครับ ได้มาเฮาก็จัดต้มเป็ดเลยครับพี่น้องนี่ นี่ไซส์ใหญ่ๆ ครับ โอ้โห ต้มตัวครับพี่น้อง เบิ่งครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ พ่อมายามเบ็ดครับผม ยามปลาไหลครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับว่ามื้อนี้สิได้บ่นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ปลาไหลเฮาสิได้บ่เนาะ ครับ เดี๋ยวไปตามไปเลยครับ มาครับ ลุ้นครับ หลังแรกพี่น้อง หลังแรกแหกหมาน จะได้บ่เอา จะได้บ่พี่น้อง หลังนี้ หลังแรกแหกหมาน ปลาไหลใหญ่เขาบ่ฮะ มีตัวตายติพ่อ บ่ถืกพี่น้อง เอ้ย ถืกอยู่เอียงนะ โอ้ บ่ถืกจั่งใด ถืกอยู่ นี่ครับพี่น้อง ไซส์ใหญ่เลยครับ ถืก บ่ตายวะตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย หลุด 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 เออ นี่ นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เด้ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ นั่น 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มันหลุดครับนี่ โอ้ ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับ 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 ไซส์ใหญ่เลยพี่น้อง เห็นหางบ่นี่ โอ้โห ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่พี่น้อง หอยมายังอ่ะ เบิ่งครับ เบิ่งครับ โอ้โห ตัวโคตรใหญ่ไม่ตายด้วยครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ โอ้โห ไซส์สวยๆ ครับ หลังที่สองครับพี่น้อง มาลุ้นกัน งานแฮนด์เมดนะครับ งานแฮนด์เมดสิเข้าบ่ เบิ่งครับ งานแฮนด์เมด อึ๊บ อือหือ มีหยังบ่ อึ๊บ เงียบจ้อยว่ะ งานแฮนด์เมดคือบ่ค่อยติดว่ะ บ่ติดครับพี่น้อง พลาด ลุ้นหลังที่สามกันครับพี่น้อง ไว้ได้บ่เนาะ น้ำขึ้นนิดหน่อย โอ้โห แดดแฮงแต่เช้าเลยเด้นี่ ยังบ่ 7 โมงเลยครับ แต่แดดแฮงแล้ว ลุ้นครับ หลังที่สาม ไว้ โอ้โห เขาดักแบบหญ้าล้มๆ ไว้เลยนะครับนี่ กวาดไม้แปน หายใจได้บ่ มีตัวใดขึ้นหายใจบ่ หลังที่สาม ต้องมีเด้ ถ้าบ่มีบ่ได้เด้ บังนี่ ความหวังหมู่บ้านเด้ ปึ๊บ ปึ๊บ มิดจ้อย เป็นไปได้จังใด บ่มีปลาไหลอ่ะ โอ้โห เป็นแปนบ่มีเลยพี่น้อง หลังนี้พลาด หลังที่สี่พี่น้อง เหนียวใส่ห้าหลังนะ มาลุ้นกัน หลังที่สี่สิหมานบ่หมาน โอ้ หลังที่สี่ ลุ้นกัน หมานไม่หมาน อึ๊บ อึ๊บ บ่มีว่ะ หนองนี่บ่มีปลาไหลแน่เลยพี่น้อง น้ำขึ้นไหม ปลาไหลบ่ออกมา พลาด หลังสุดท้ายพี่น้อง ใส่ไว้ <laughs> น้ำข้นเนาะ มันสิเคยได้ติเนาะ ลองเบิ่ง นี่ครับ น้ำมันข้นนะพี่น้อง ลองเบิ่งว่ามันมีบ่ น้ำข้นๆ แบบนี้ เราใส่ไว้เนาะ น้ำข้นๆ หลังสุดท้าย ฮะ แม่น นี่ เราใส่ไว้ เฮ้ย เฮ้ย หลังสุดท้ายพี่น้อง ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน ลุ้นกัน หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย โอ้ บ่มีดอกพี่น้อง แล้วจ้อยครับ ไปครับ พบกันใหม่ครับ